วิทยาศาสตร์มันอยู่ในทุกที่ เราสอนเราเรียนกันได้ทุกวัน เด็กไทยวันนี้มีดีมาแข่งขัน ประลองความรู้กัน วิทยาศาสตร์ วิทยาสัประยุทธ์
สวัสดีครับ เฮนรี่ฟอร์ดนะครับซึ่งเป็นนักพัฒนารถยนต์ที่มีชื่อก้องโลกเขาเคยกล่าวไว้ครับว่าอุปสรรคเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวมากครับถ้าเราละสายตาจากจุดมุ่งหมายนะครับและนี่คือรายการวิทยาสัประยุทธ์ครับ รายการที่เปิดโอกาสให้เด็กมัธยมศึกษาจากทั่วประเทศนะครับมาแสดงฝีไม้ลายมือใช้ความรู้ใช้ความคิดใช้จินตนาการใช้สิ่งต่างๆครับเพื่อข้ามอุปสรรคต่างๆแล้วเขาจะได้ไปถึงจุดมุ่งหมายได้นะครับแต่ว่าเขามีดีอย่างเดียวไม่พอครับมันต้องมีเวทีที่เปิดโอกาสให้เขานะครับนั่นคือการส่งเสริมจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการครับ และวันนี้เป็นการแข่งขันรอบที่สองทั้งสองทีมผ่านด่านรอบแรกมาแล้วนะครับและรอบที่สองในสายภูผาตอนนี้มีทั้งหมดแปดทีมด้วยกัน
การแข่งขันในรอบนี้เป็นการแข่งขันในรอบที่สองของสายภูผาโดยมีโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบมาด้วยกันแปดโรงเรียน เป็นการแข่งขันระหว่างโรงเรียนเบญจมมหาราชจังหวัดอุบลราชธานีและโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งเบญจมมหาราชผ่านเข้ารอบมาด้วยการแก้ไขโจทย์เชิญธงชาติด้วยเพลงชาติ และสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ผ่านเข้ารอบมาด้วยการแก้ไขโจทย์สร้างหอคอยกระดาษสูงห้าเมตรเรามาลุ้นกันครับว่าในวันนี้ทีมใดจะเป็นฝ่ายชนะแก้ไขโจทย์ของเราได้สำเร็จและผ่านเข้ารอบต่อไป โจทย์ของเราในวันนี้ก็คือดับเทียนไขในระยะสิบเมตร ผู้แข่งขันต้องสร้างอุปกรณ์ที่ใช้ดับเทียนไขและอุปกรณ์สำหรับนำเครื่องกีดขวางออก โดยมีระยะจากระยะเริ่มต้นไปถึงเทียนไขสีเหลืองเล่มแรกสุดห้าเมตร ซึ่งเทียนไขสีเหลืองจะปักอยู่ห่างกันในทุกๆระยะหนึ่งเมตรนั่นก็คือระยะห้าเมตรหกเมตรเจ็ดเมตร แปดเมตร เก้าเมตรและสิบเมตรตามลำดับ แต่ระยะระหว่างเทียนไขเล่มสีดำจะมีเทียนขาวปักขั้นอยู่สามเล่มห่างกันในทุกๆระยะยี่สิบห้าเซนติเมตรเครื่องกีดขวางชิ้นที่หนึ่งจะถูกขวางอยู่ระหว่างระยะเมตรที่หกกับเมตรที่เจ็ดและชิ้นที่สองจะวางอยู่ระหว่างระยะแปดเมตรกับเก้าเมตรซึ่งวางอยู่ห่างจากเทียนไขสีดำในระยะห้าสิบเซนติเมตร คณะกรรมการในวันนี้คุณชมพู่ก่อนบ่ายนักแสดงตลกผู้มากความสามารถ ดรวิทูลชื่นวชิรสิริบัณฑิตในโครงการพสวทของสสวทอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ดรสุรเชษฐ์ลิ้มกำเนิดบัณฑิตในโครงการพสวทของสสวทและอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬา
โจทย์วันนี้ยากจริงๆ ต้องบอกว่ายากจริงๆครับ เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราเป่าเป่าเทียนหรือว่าเป่าเทียนวันเกิดเนี่ย
ค่ะ
เค้กของเราก็จะอยู่ระยะแค่นี้ไม่เกินสัก สามสิบเซนติเมตรสี่สิบเซนติเมตรอย่างมากถ้าเป่าไกลๆหน่อย ห้าสิบ เซนก็ถือว่าไกลแล้ว เอ้า เปิดเผย สิ่งที่เราคิดมาก่อน สองสัปดาห์ที่ได้โจทย์นี้ไป คิดว่าจะใช้อะไรดับเทียนครับ
จริงเหรอลูก
ยาก
ทำไมคิดนานจัง
ตอนตอนแรกนะครับก็คิดจะใช้น้ำเลยครับน้ำสาดเข้าไปแต่พอดูแล้วแล้วคือมันมีข้อจำกัดอยู่หลายอย่างก็คือระยะก็จะไม่ถึง
ครับ อืม
แล้วก็คือแล้วก็อาจเลยเปลี่ยนมาเป็นการใช้ลมแทน
ทีมสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะใช้แรงลมในการดับเทียนนะครับ
ส่วนนี้แหละครับเบญจมมหาราช
ค่ะก็ตอนแรกนะคะก็คิดว่าจะใช้น้ำเปล่าเหมือนกันค่ะ แต่ว่า ด้วยคุณสมบัติหลาย ๆ อย่างของน้ำนะคะ คือบางทีก็อาจจะดับได้ บางทีก็ถ้าแรงไม่พอก็อาจจะไม่ดับก็เลยมีของเหลวชนิดหนึ่งค่ะ สกัดจากธรรมชาติค่ะ
ส่วนทีมเบญจมมหาราชใช้ของเหลวที่สกัดจากธรรมชาติมาดับเทียนนะครับ แหมทั้งสองโรงเรียนนี้มีความคิดที่แตกต่างกันมากเลยทีเดียวครับ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญทั้งสองทีมเข้าสู่ห้องปฏิบัติการณบัดนี้ เชิญครับ
เรามาเริ่มกันที่สาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันก่อนเลยนะครับ
นะฮะวันนี้อยู่กับพี่เจมส์นะฮะพี่เจมส์จะเป็นพี่เลี้ยงน้องๆนะฮะวันนี้ใครจะเป็นคนเขียนตารางให้พี่เจมส์ดูครับว่า
เดี๋ยวก๊อตเองครับ
ก๊อตใช่ไหมครับมาเชิญครับ เครื่องมือดับไฟในระยะ ห้า เมตร มันมีชื่อว่า
แอร์ซูก้าครับ
แอร์ซูก้า
เมื่อเราตีหน้ากลองแล้วครับ จะมีลมออกไปที่ด้านท้ายของกลองนะครับ เราคิดว่าลมนั้นสามารถเอามาใช้ในการดับเทียนนี้ได้ครับ
อ๋อเวลาแบบตีกลองตุบตุบตุบเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าลมออกมาขั้นตอนเป็นไงบ้างครับอธิบายให้พี่เจมส์ฟังหน่อย
ใช่ครับ เมื่อมองนี้ครับจะมีสิ่งกีดขวางอยู่นะครับ ซึ่งเราจะต้องออกแบบอุปกรณ์ในการเอาสิ่งกีดขวางออกไปด้วยครับ
ครับ อืม
สิ่งแรกที่เราจะทำนะครับก็คือเอาเจ้าไอ้เจ้าเนี่ยครับออกยังไง เริ่มต้นเราก็ใช้ท่อ ยาว ห้า เมตรนะครับ ในการนำลูก เปตองมาอยู่ที่เทียนเล่มแรก
ครับ
หลังจากนั้น เราจะต้องรอเวลาในการดับเทียนก่อน เพื่อจะเอา เจ้าสิ่งกีดขวางนี้ออกไป
อืม
เราจึงต้องสร้างอุปกรณ์ในการ ถ่วงเวลาให้ได้มากที่สุดครับ
ครับ
เราจะสร้าง เราใช้ท่อนะครับ สร้างให้มันทะแยงกันไปกันมาอย่างนี้ครับ
อ๋อโอเคที่เป็นลูกเหล็กวิ่งตึ๊บตึ๊บตึ๊บถ่วงเวลาไว้
ครับใช่ครับผม
อืมคือระหว่างเนี้ยระหว่างที่มันถ่วงเวลาเนี่ยเทียนจะดับก่อนเทียนดับเสร็จปุ๊บไอ้นี่ถึงจะมาพอดีเลย
ครับ ครับ
นี่ก็ต้องคำนวณเวลาให้มันถูกต้องใช่ไหม
ครับ
ทีมนี้คิดจะถ่วงเวลาให้ได้นานที่สุดเพื่อที่จะได้มีเวลาดับเทียนเยอะๆนั่นเองครับ ลงมือทำเครื่องถ่วงเวลากันก่อนเลยครับ
วันนั้นตัดนิ้วตัวเองไว้ อันนี้ไม้หน้าสองนะ ใช้ได้ไหม อ่าไม่พอดีแล้วใช่ป่ะ โอเค คนหนึ่งทำไม้คนทำอย่างอื่นดีกว่าไหมเดี๋ยวไม่เสร็จเราต้องแบ่งงานกันนะ
พี่เจมส์ของเราก็ช่วยน้องๆอย่างเต็มที่เลยทีเดียว
ต้องต้องมีสูตรคำนวณมาว่าเราต้องใช้ ปากมันเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
ก็คือต้องใช้จากการประมาณด้วยครับก็คือจากการทดลองทำทำซ้ำด้วยครับ ก็ดูแล้วตัดตามขอบด้านในเลยก็แล้วกันพี่ช่างครับขอความช่วยเหลือหน่อยครับพี่
ครับผม
ก็คือเดี๋ยวช่วย ตัดใช้เลื่อยฉลุครับผม
โอเคครับ
ตัดแล้วก็ช่วยเอาอ่าส่วนตรงนี้ครับส่วนที่เลยออกมา
เนี่ยฮะ ตัดออกมาเลยนะฮะ
ใช่ครับผมตัดเลยครับ
น้องๆก็ให้พี่ทีมช่างนะครับช่วยตัดถังน้ำที่จะเอามาเป็น air sugar แล้วครับตอนนี้ เรามาดูโรงเรียนเบญจมมหาราชกันบ้างครับเห็นว่าจะใช้น้ำดับเทียนไม่รู้ว่าจะมีกลไกอะไรอย่างไรนะครับ โรงเรียนนี้ได้ผู้ช่วยเป็นพี่อิคคิวครับ
ตอนแรกเราก็ต้องทำฐานยิงก่อนเราก็เอาสัก
สเกลเท่าไหร่
สี่สิบเซนติเมตรนะคะตรงนี้ก็สี่สิบ
ก็คือจากพื้นถึงตรงนี้ร้อยแปดสิบ
ค่ะร้อยแปดสิบ ค่ะ
ก็คือตัวเปิดวาล์วก็จะทำเป็นคล้ายๆตัวนี้ค่ะอันนี้คือจะเป็นระบบเปิดวาล์ว ส่วนตัวนี้จะเป็น กลไกการเปิดวาล์วค่ะเพราะว่าเราเปิดได้แค่ครั้งเดียว
คือเปิดวาล์วตัวแรก
เปิดวาล์วปิชทั้งหมดจบเลยเรายืนดูอย่างแล้วก็ตบมืออย่างมีความสุขได้เลย
โอ้โหแม่ทีมนี้นี่คิดกลไกแบบไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อยเลยครับเพียงแค่เปิดวาล์วให้น้ำไหลก็สามารถดับเทียนได้แล้วนะครับ
แล้วน้ำที่ใช้นี่เป็นน้ำปกติไหมฮะ
ก็ไม่ใช่น้ำปกติค่ะ
เป็นน้ำอะไรน้ำแร่จากฝรั่งเศส
เป็นน้ำกล้วยตามพื้นบ้าน
น้ำกล้วยตามพื้นบ้าน
ค่ะมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะคือก็คือได้ไปมีโอกาสไปอ่านงานวิจัยนะคะเขาก็บอกว่าน้ำยางของกล้วยเนี่ยนะคะก็คือจะสามารถดับไฟได้ค่ะคือดับแล้วจุดไม่ติดเลยค่ะ
น้ำที่มาจากธรรมชาตินี่ก็ถือว่าน้ำยางที่มาจากกล้วยนั่นเองครับ ทีนี้ลงมือทำโครงสร้างกันแล้วนะครับ
ให้พี่ช่างทำดีกว่าไหม
แข็งแรงอย่างพี่สบายอยู่แล้ว
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับคือให้พี่อีคิวทำไปเรื่อยๆพรุ่งนี้ก็ไม่เสร็จหรอกครับ และพี่ทีมช่างก็มารับไม้ไปทำโครงสร้างให้ตามแบบที่น้องๆต้องการนะครับ
ขั้นตอนว่าเราตัดไม้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ
พี่อีคิวก็หาเรื่องแกล้งน้องๆเขาจนได้นะครับ น้องนุกดูแล้วตั้งอกตั้งใจกับการประดิษฐ์วาล์วน้ำเพื่อยิงน้ำมากเลยทีเดียวครับเพื่อนๆอีกสองคนก็กำลังทำขวดใส่น้ำให้มีแรงพอที่จะดันน้ำออกไปดับเทียนนะครับทีนี้ดูแล้วมีการแบ่งงานกันชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับช่วงหน้าครับมาตามลุ้นกันว่าน้องๆจะสามารถดับเทียนไขที่ไกลถึงสิบเมตรโดยมีสิ่งกีดขวางได้อย่างไรติดตามช่วงหน้าครับ สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
เอาละน้องก๊อตครับตอนนี้เรามาถึงสูตรคำนวณอะไรครับเยอะแยะมากมายใบหวยอยู่เหรอ
ที่คำนวณนะครับคือเราจะตัดอ่าเราจะมีการบากเสาเพื่อทำซิกแซกตรงนี้นะครับ
ครับ
เลยก็เออจากที่เห็นก็คือผมจะคำนวณมาแล้วครับว่ามันจะต้องวัดแล้วก็บากที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ของเสาครับซึ่งจะได้ออกมาเป็นอ่ามีเสาสองเสานะครับที่ต้องบากตามนี้ครับ
ครับผม มีชุดที่หนึ่งกับชุดที่สอง
ชุดที่สองแล้วก็
น้องครับถังมาแล้วครับ
มาถังมาแล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่
แล้วเรามาจัดการไอตัวแอร์ซูก้าก่อน
จะใช้
ยางรถยนต์ครับผม
ยางรถยนต์ครับในการ
ต้องยางรถยนต์อย่างเดียวเลยเหรอ
ก็อย่างอื่นก็ได้ครับผมแต่ตัวนี้คือเราสามารถหาได้ในชีวิตประจำวัน
ไหนมาดูซิมันใช้ได้เปล่า
ไม่พอครับมันเป็นแค่หนังเป็นยางจักรยานหรือเปล่าไม่ทราบ
ยางในรถจักรยานเท่านั้น
ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
อืมทำไงดีอะ
ต้องใช้ยางรถยนต์เท่านั้น
ใช่ครับ
โอเคพี่รู้แล้วว่าเราจะไปหากันที่ไหนดีเราต้องไปที่ห้องสารพัดวัสดุกัน
ครับ
ไปไปเลย
ครับผม
นี่ครับด้านนี้
ไป
พี่เจมส์ของเราก็พาน้องๆไปหายางรถยนต์ที่ห้องสารพัดวัสดุครับ
เร็ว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 อีก
ล้อ
ไม่เกี่ยว
ไม่มี
นี่ไงพี่ก๊อตตรงนี้เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนดูสิ เออใช่แล้วแหละน่าจะได้
แต่ก่อนจะได้ไปต้องลงไปตอบคำถามให้ถูกก่อนนะครับ
คำถามถามว่า น้ำตาลกลูโคสที่มีมากเกินไปในเลือดนะครับจะถูกเก็บสะสมไว้ในตับในรูปของอะไรครับผมมี choice ให้เลือกนะครับมี choice ให้เลือกนะครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆตอบนะครับ ข้อกอไก่นะครับ ไกลโคเจนครับอ่า ข้อขอไข่ครับกลูโคสนะครับปรึกษาก็ได้นะครับ
ร่างกายคนก็จะเปลี่ยนอย่างเช่นเรากินเนื้อพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นพวกโปรตีนตลอดเลย
มันต้องเปลี่ยนรูป
มันเปลี่ยนรูปไป
เอาจริงเหรอ
เอาละครับน้องๆต้องตอบแล้วนะครับ
โอเค
เอาละครับตอบมาครับตอบว่า
ข้อหนึ่งไกลโคเจน
น้องๆตอบว่าไกลโคเจนนะครับคำตอบนะครับ ถูกต้องครับโอ้โห ถ้างั้นไม่ให้ถือแล้วครับเชิญไปทำงานต่อเลยครับ
ครับ
ต่อไปเราก็จะผลิตอะไรนะเขาเรียกว่าแอร์ซูก้า
ครับผมครับคือวิธีการทำของเราคือเราจะเริ่มแบบ เริ่มขึงจากด้านตรงกันข้ามกันก่อนนะครับ
อืม
โอเคครับ
โอเค
ทำให้รอบ
อ่า
ได้แล้วแล้วตอนนี้ทำอะไรต่อดีอะ
นี่มันลองตีดูไหม
โอเคลอง
พี่ครับ
ครับ
ก็ตีดิ พี่รู้สึกไหมครับ
เนี่ย เออมีลมทีนี้เราใช้มือตีเนี่ยมันยังไม่แรงพอเราต้องใช้อุปกรณ์เสริมไหม
ก็ต้องหาทำไม้ตีทุ่นแรงขึ้นก็ได้ครับ
เหมือนกอง
ทีมนี้ฉลาดมากครับคุณผู้ชมหาเครื่องทุ่นแรงโดยการใช้ไม้ตีซึ่งปลายไม้นั้นใช้ยางพันไว้ด้วยนะครับเพื่อกันยางที่หุ้มเจ้าแอร์ชูก้าขาดนั่นเองครับ กลับไปดูเบญจมมหาราชกันบ้างครับว่าไปถึงไหนแล้ว
เสร็จแล้วนะครับคือเราใช้มือเปิดเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ปึ๊ด แล้วน้ำเนิ้มแรงตรงแรงดันอะไรก็จะมาจากตรงนี้เลย
ค่ะ
อืมนะฮะแล้วนี่ไว้ทำอะไรครับ
อันนี้เป็นตัวรางที่จะปล่อยลูกเปตองอะค่ะ
อืมนี่นี่เองนะครับ
มันจะดันลูกเปตองไว้ก่อน
อ๋อ
แล้วเราจะเจาะรูค่ะพอน้ำออกไปในระดับหนึ่งแล้วลูกเปตองก็ใช่ค่ะก็จะ ออกไป
อ้าวใช่ไหมเนี่ย
มันไม่เสียบตัวเอาให้แน่นๆก็พอ
เริ่มประกอบกลไกที่จะใช้ยิงน้ำแล้วครับสำหรับทีมนี้
อุปกรณ์ต่อไปที่เราต้องหาคืออะไรครับ
ค่ะก็ต้องไปเอาน้ำกล้วยมาเติมใส่ขวด
โอ้โหพี่ว่าน้ำกล้วยเนี่ยในห้องนี้ไม่มีแน่นอนนะครับสิ่งที่น้องต้องการเนี่ยนะครับจะต้องไปที่ห้องสารพัดวัสดุไปกันนะฮะ
ค่ะ
อ่าไปลุยกันเลยครับไป เร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ขอต้อนรับสู่ห้องสารพัดวัสดุครับผมและที่มาห้องสารพัดวัสดุวันนี้จะมาเอาอะไรครับ
จะมาเอาน้ำหยวกกล้วยค่ะ
น้ำหยวกกล้วย
น้ำหยวกกล้วย
นี่ห้องสารพัดวัสดุนะครับมีแต่เครื่องมือช่างจะมีได้ยังไงล่ะครับน้ำหยวกกล้วย
บริเวณห้องสารพัดวัสดุมีพันธุ์พืชทุกพันธุ์ครับ
ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวน้องๆลองไปหาดูนะครับว่ามีหรือเปล่านะฮะเชิญไปหาเลยครับเชิญครับ
และน้องๆก็ได้เดินหาต้นกล้วย แล้วก็ได้ไปตามที่ต้องการครับ
เอาละครับน้องๆต้องตอบคำถามข้อนี้ให้ถูกเท่านั้นนะครับถึงจะได้ของชิ้นนี้ไปนะครับคำถามนะครับถามว่าอวัยวะใด ที่สามารถช่วยย่อยอาหารได้ทั้งกลุ่มไขมันคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนครับโอ้โหเจอคำถามข้อนี้นะครับแต่ผมมี choice ให้เลือกนะครับ สองข้อนะครับ choice นะครับข้อกอไก่นะครับลำไส้เล็กครับขอไข่ครับ กระเพาะอาหาร
กระเพาะน่าจะช่วยย่อยแค่โปรตีน
อ๋อ
ลำไส้เล็กค่ะ
แล้วที่เขาเรียกกระเพาะคากล่ะ
เอพี่อีคิวครับถ้าไม่ช่วยคิดผมว่าอยู่เฉยๆดีกว่านะครับผมว่า
ลำไส้เล็กค่ะ
ลำไส้เล็กตอบมาแล้วนะครับว่าลำไส้เล็กนะครับและคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ลำไส้เล็กครับถูกต้องครับโอ้โห ทีมนี้ดีใจเย่เป็นปิงลูกคลื่นเลยนะฮะเอาละครับได้ของมาแล้วเอาเป็นว่านะตอนนี้นะครับขอเชิญไปทำการทดลองกันต่อเลยครับเชิญเลยครับขอบคุณครับ
กลับไปดูสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันบ้างครับว่าหลังจากที่ได้ไม้ตีแอร์ชูก้าแล้วจะทดสอบกันหรือยัง
ลองตีก่อนไหม
ผมไม่ตีก่อนนะ
เอาอีก
เดี๋ยว
เฮ้ยโหถึงนี่เลยเข้าคอเลยเข้าคอเลย
แรงดีนะ
ของมาแล้วครับ
เอาละครับโครงไม้ท่อ พี วี ซี ที่ใช้ในการถ่วงเวลาในการดับเทียนที่น้องๆทำการวัดแล้วก็ให้ทีมช่างของเราตัดก็เสร็จแล้วนะครับ แต่น้องๆต้องลงมือประกอบเองนะครับ
เบอร์สองอ่ะสามเซน
เป๊ะเลยเหรอครับ
มันเป็นสามสามเออสามสาม
ทีมสาธิตเชียงใหม่ก็ทำการทดสอบแรงลมที่จะใช้ดับเทียนกันแล้วครับ
ลองไหม จะได้ไม่เปลือง
และน้องๆเขาเอาธูปมาทำอะไรครับเนี่ย
ไม่เราต้อง ตั้งถังอ่ะ
เพราะว่าควันมัน
ควันมันเป็นอากาศร้อนครับมันจะลอยขึ้นสูงครับ
อ๋อ
อย่างนั้นเราต้องไปดักมันไว้ด้านบน
หนึ่งสองสาม เออโหยเป็นกลมๆด้วยดีกี้ เออ
อ๋อ ใช้ควันธูปในการกะระยะทางนั่นเองครับมาสุดยอดครับสาธิตเชียงใหม่
ฟืบเอาแล้วนะ
นะครับ
ปล่อยเลยนะ
โอเค
ไป เอาละ โหมันลุ้นมากอ่ะ อันนี้คือเราผ่านการคำนวณแล้วนะว่ามันต้องใช้เวลาประมาณนี้
ครับ
เฮ้ยดูเหมือนมันจะไม่ work ว่ะ
เอาแล้วครับมันไม่ work จริงๆครับต้องทำการปรับปรุงแก้ไขกันครับ
เหลือเวลาสิบนาทีนะครับ
กลับไปดูเบญจมมหาราชกันบ้างครับ พอได้หยวกกล้วยมาก็รีบนำมาแปรรูปให้เป็นน้ำยางกล้วยทันทีครับ
บางกว่านี้ก็ดีนะคะ
ไม่บอกแต่แรก
ทีมนี้ต้องเร่งมือหน่อยนะครับเพราะว่าอีกทีมนั้นเหลือแค่แก้ไขกลไกนิดหน่อยก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เข้าไหม
เข้าค่ะ
ได้มาแล้วครับน้ำยางกล้วยที่ทีมนี้จะใช้เป็นไม้ตายในการดับเทียนให้สนิท
อ่าถือว่าใช้ได้นะฮะโอ้ย โอเคโอเคถ้าเราใช้น้ำเปล่าดับนะฮะ ดับนะครับ แต่พอเราจุดนะฮะ มันจะติดขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่แต่ว่าอันนี้นะครับ ถ้าเกิดอันนี้นะฮะทะลึ่งติดนี่คือจบเลยนะฮะ ถ้ามันทะลึ่งติดขึ้นมาฮะ
จุดไม่ติดจริงๆครับคุณผู้ชมแม่นี่แหละครับทีเด็ดที่จะมาล้มสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
สิ่งหนึ่งน้องนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะเริ่มต้นทำงานยังไงกันก่อนดี
เราจะทดลองเฉพาะชุดแรกก่อนนะคะก็จะสูบลมเข้าไปค่ะจนได้ความดันเท่ากับ สี่สิบ พี เอส ไอ ค่ะ
สี่สิบ พี เอส ไอ
ค่ะใช่
มีที่เอาอะไรวัดฮะ
เนี่ยค่ะ
มันจะมีสเกล
ใช่ค่ะมันมีสเกลค่ะ พอสูบลมเข้าไปเสร็จ
ครับ
ค่ะอันนี้คือแท่นยิงชุดที่หนึ่งนะคะ
ขั้นตอนนี้คือเราจะเริ่มกันเลยเหรอ
และน้องทีมนี้ก็ได้ทำการปรับเซตอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมก่อนที่จะทำการทดลองนะครับทั้งชุดกลไกที่จะทำให้สิ่งกีดขวางหล่นลงมากับชุดอุปกรณ์การฉีดน้ำเรามาตามเชียร์กันครับว่าเบญจมมหาราชที่ใช้น้ำดับเทียนกับสาธิตเชียงใหม่ที่ใช้แรงลมทีมไหนจะทำได้ดีกว่ากันติดตามช่วงหน้าครับ สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
กลับเข้าสู่รายการวิทยาสัประยุทธ์ในช่วงนี้นะครับหลังจากที่ช่วงที่แล้วเนี่ยเราได้ติดตามการทำงานของน้องๆสร้างกลไกต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ากลไกเหล่านั้นทำงานอย่างไรช่วงนี้จะเป็นช่วงการนำเสนอของทั้งสองโรงเรียนนะครับสองทีมจะมานำเสนอให้เห็นเลยครับว่ากระบวนการที่เขาสร้างขึ้นเขาใช้หลักเขาใช้แนวความคิดอย่างไรในการสร้างกลไกเหล่านั้นและจะสามารถดับเทียนได้ด้วยวิธีการใดนะครับ
เกณฑ์การให้คะแนนผลสำเร็จของการทดลอง ยี่สิบ คะแนนผลโหวตจากผู้ชม สิบ คะแนนการนำเสนอ สามสิบ คะแนน แนวคิดในการแก้โจทย์ สี่สิบ คะแนนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม
พร้อม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมเริ่มครับเชิญครับ
ตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการที่เราจะใช้ในการดับเทียนครับโดยอาศัยหลักการของลม ก็คือเราจะให้จะให้ลมเนี่ยพุ่งจากกระบอกนี้ครับเป่าเทียนตัวนี้ให้ดับในระหว่างนั้นนะครับเราจะปล่อยลูกเปตองครับให้วิ่งมาตามรางตัวนี้ วิ่งมาตามรางแล้วแล้วก็มาทำให้สิ่งกีดขวางที่อยู่ตรงนี้นะครับผม ให้มัน กระตุกให้สิ่งกีดขวางเนี่ยตกลงไปแล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับอธิบายถึงหลักการทำงานของอุปกรณ์แต่ละชิ้นเลยนะครับ
อ่าเจ้าตัวนี้นะครับเราเรียกเจ้าตัวนี้ว่า แอร์ซูก้าครับ
แอร์ซูก้าคล้ายๆบาซูก้าอย่างนั้น
ครับ
อ๋อแอร์ซูก้า
เราใช้อากาศในการยิงครับ
โอ้โหแม่แค่ชื่อเรียกสิ่งประดิษฐ์แล้วก็ท่าประกอบเนี่ยผมว่าดับเทียนได้จริงหรือเปล่าครับเนี่ยตั้งชื่อสักเก๋เลยนะครับแอร์ชูก้า
ไปแล้วผมอธิบายการทำงานของมันนะครับ
จ้า
คือเราก็จะใช้ไม้เหมือนเป็นกองครับมาตีแห้งๆครับคำว่า คำว่าตีแห้งๆก็คือภาษากลางหมายความว่าตีแรงๆครับแต่ภาษาเหนือพูดว่าอะไรนะกิตครับ
ตีแห้งๆจ้า
เมื่อเราตีที่ด้านหลังตรงนี้ใช่ไหมครับก็จะเกิดลมออกมาด้านหน้าเป็น เป็นลำของลมออกมาควันธูปนะสามารถทำให้เราเห็นอากาศได้แน่นอนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราก็ลองมาลองดู ซึ่ง
เป็นลำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะดูว่าอากาศมันไปทิศทางไหน
เมื่อเราลองตีแล้วครับควันธูปที่ออกมาครับมันออกมาเป็นรูปโดนัทครับ
อ๋อเหรอ
ซึ่งเราสามารถใช้โดนัทนั้นในการโฟกัสไปที่เทียนได้
ครับสำหรับการที่เราจะดึงตัวนี้ออกนะครับคือตัวนี้มันจะมันจะเป็นเป็นอุปสรรคที่ที่กั้นทางลมของเราที่จะไปถึงเทียนอีกต่อไปอีกเล่มต่อไปที่เราจะดับมันดังนั้นเราต้องเราต้องทำให้มันออกมาก่อนเราถึงจะเป่าเทียนอันต่อไปได้ให้ดับตรงนี้คือ กรวยขวดนะครับที่ตัดเราจะ มีการหย่อนลูกเปตองลงมาใช่ไหมครับดังนั้นถ้าลูกเปตองหย่อนลงมาแล้วเนี่ยกรวยนี่จะตกลงมาและตรงนี้เนี่ยมันก็จะถูกลากออกมาดังนั้นมันก็จะลงมาจากรางของเราแล้วก็สามารถเป่าเทียนต่อไปได้
คือเมื่อเราทดลองเอาลูกเปตองเนี่ยในตอนแรกกลิ้งจากจุดเริ่มต้นไปดึงสิ่งกีดขวางออกเนี่ยเวลาในการที่มันใช้เนี่ยมันสั้นมากซึ่งอาจจะไม่เพียงพอสำหรับที่เราจะใช้ในการ สำหรับการดับเทียนได้ครับ
ในชุดแรก
มันจะอาจจะดับไม่ทันอย่างนี้ครับคือเราก็เลยสร้างตัวนี้ขึ้นมาครับคือเป็นตัวถ่วงเวลามันก็หน่วงเวลาได้มากขึ้นเรามีเวลาเพียงพอสำหรับที่เราจะใช้ในการดับเทียนได้ครับ
หลักการการทำงานกลไกของเราก็มีแค่นี้
ครับขอเสียงปรบมือให้กับสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ เบญจมามหาราชจากจังหวัดอุบลราชธานีมีอะไรอยากจะถามเพื่อนไหมครับ
ตอนเราส่งลมออกไปใช่ไหมคะเราต้องตีกลองหรืออะไรไปด้วยใช่ไหมคะก็คือต้องตีตลอดระยะเวลาที่เทียนจะไปดับเทียนเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
เราไม่เหนื่อยก่อนเหรอคะ
เป็นห่วงไม่เหนื่อยก่อนเลย
สาวๆเป็นห่วง
จากการทดลองเป็นไง
ที่เราทดลองแรกๆเนี่ยก็เหนื่อยพอสมควรคือแบบเราจะใช้มือตีอ่ะคือเราเราเรายังแบบคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรยังไม่ยังไม่เกิดปัญหาขึ้น แต่พอแบบเราต้องใช้มือตีไปเรื่อยแบบมือแดงเลย
เจ็บเลยปัญหามาเลย
ก็เลยนี่ครับสร้าง
สร้างตัวที่เป็นเหมือนไม้กลอง
ไม้ไม้ช่วยในการตีครับ
ช่วยทุ่นแรงเราในการตี
ใช่ครับ
ถ้ามันมีอุปสรรคมาแล้วเราตีแล้วมันดับไม่ทันอย่างเงี้ยแล้วลูกเปตองมันหล่นมาแล้วอะทำไงอะ
เพราะโจทย์บอกว่าการที่จะเอาอุปสรรคออกได้ก็ต่อเมื่อเทียนที่อยู่หน้าอุปสรรคต้องดับซะก่อนพี่ชมพู่กำลังเป็นห่วงครับ
สำหรับการที่ว่าเราจะทันไหมเนี่ยเราก็ได้พยายามทำให้มันนานที่สุดอุปสรรคอันแรกครับไอตัวกีดขวางอันแรกเนี่ยเราอันเทียนเล่มแรกๆก่อนหน้านั้นนะมันสามารถดับง่ายกว่าเทียนหลังๆดังนั้นเราจะหน่วงเวลาอันแรกเนี่ยน้อยกว่าอันหลัง
อ๋อแสดงว่าอันหลังเวลาการหน่วงมากกว่า
อันหลังใช้สองอันอันหลังใช้สองชุดในการที่จะหน่วงมัน
อ๋อ
ดังนั้นมันจะเป็นประมาณ
แปดวินาทีครับ
แปดสิบแปดวินาทีครับที่คำนวณไว้
อ๋อแสดงว่าสิ่งกีดขวางเนี่ยเขามีแค่สองอันใช่ไหมอันแรกเราใช้น้อยอันที่สองใช้เยอะหน่อยเพราะมันไกล
อันที่สองใช้สองชุดก็เลยเป็นแปดสิบแปดวินาทีเผื่อเผื่อเวลาไว้แล้ว
คำนวณไว้แล้ว
คือ
ไอแอร์ซูก้าของเราอ่ะ คิดว่าสิ่งที่ออกไปอ่ะมั่นใจเหรอแล้วว่าเป็นลมหรือว่าเป็นคลื่นเสียง ลองคิดนะไออย่างพวกเวลาเรามีเครื่องบินความเร็วสูงบินผ่านใช่ไหมมันมี sonic boom อะไรพวกนั้นเป็นคลื่นกระแทกอันนั้นมันเป็นคลื่นนะ
มันไม่ใช่ลมนะ
มันไม่ใช่ลมนะอย่างของเราเวลาตีกลองเนี่ยผนังกลองมันเขย่าใช่ไหมครับมันก็หลักการเดียวกับการสร้างคลื่นนะ ใช่ไหมเรามั่นใจได้ยังไงว่ามันเป็นมวลอากาศที่ขยับไปข้างหน้าแต่ไม่ใช่การกระแทกของอากาศจากช่วงหนึ่งไปอีกช่วงหนึ่ง
เอาละครับจอมหลักการอาจารย์สุรเชษฐ์ของเราถามออกมาเล่นเอาน้องๆถึงกับอึ้งไปเลยครับ
ขออธิบายว่าคลื่นคืออะไรครับคลื่นก็คือการส่งถ่ายพลังงานครับซึ่งจะมีการสั่นกลับไปกลับมาซึ่งแสดงว่าโมเลกุลที่อยู่ตรงนี้พอได้รับพลังงานมาก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแต่ท้ายก็จะกลับมาที่เดิมเพราะส่งถ่ายพลังงานไปส่วนอื่นแต่คือแอร์ซูก้าของเราคือ เป็นเหมือนพูดว่าเป็นลำอากาศมากกว่าเพราะว่ามันไม่ได้กลับมาที่เดิมหรือ
จากควัน
ใช่ซึ่งเราสามารถสังเกตได้เลยคือจากควันที่เราไปคือเราไม่เห็นว่าควันของเรามันเคลื่อนที่กลับไปกลับมาอย่างนี้แต่มันไปด้านหน้าอย่างเดียวเลย
ตอนที่เราออกแบบไอ้เจ้าแอร์ซูก้ามาเนี่ย ขนาดของช่องเปิดมีผลไหม
มีผลครับ
แล้วเรามีหลักการในการเลือกยังไงว่าเราออกแบบมามันต้องช่องประมาณอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับผมจากการที่เราได้ทดลองมาแล้วนะครับก่อนที่เราจะใช้ยางรถยนต์นะครับในการหุ้มข้างหลังเราได้ใช้แผ่นพลาสติกครับผมได้ลองรูขนาดต่างๆ
ครับ
คือขนาดเล็กกลางใหญ่ขึ้นไปทำให้เราทราบว่าขนาดเล็กเนี่ยลมออกได้แรงมากขนาดใหญ่ขึ้นลมก็จะเบาลงเบาลงแต่มันมีผลกระทบกับยางด้านหลังด้วยครับเมื่อรูรูด้านหน้ามันเล็กลมที่ออกไปเนี่ยมันจะแทรกกันออก คือแย่งกันออกครับแล้วคือจะมีส่วนที่เหลือเยอะมากคือมันก็จะสะท้อนกลับไปสู่ยางด้านหลังทำให้แผ่นพลาสติกมันขาดครับ
อ๋อ
ก็ไม่
แผ่นพลาสติกจะขาดที่ตีนะจะขาดไม่ดีใหญ่ไป
มัน
ก็ไปไม่ไกล
ใช่ครับ
อ๋อ
แม่สาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นำเสนอแบบนี้เขาเรียกว่าเข้าตากรรมการครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งเบ